ยเหี้ย
Prepare for battle.
This will suit my carapace.
Scan has completed.
โอ้ยสแกนเนี่ยชอปปี้
Warning. Universal Driver Updater has detected outdated drivers which need to be updated immediately.
โอ้ยเดี๋ยวค่อยปรับ กูเอาอะไรดีวะ
Five,
Click on Update All
คิตติ้ง
three,
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อของ
two, one. And so it begins.
ไอ้ปามันไปไหนวะ ไอ้ไผ่ยินกูปะ
ไม่รู้อ่ะ ได้ยินได้ยิน
ไอ้ปาไม่ยินอ่ะอาจจะบั๊กนะมันอยู่ที่อ่ะมันขี้แน่เลยโอ้โหมันเหมือนมึงเลยเพื่อน
First blood.
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหแรงจัดกูแรงจัดเลยไอ้ที่นี่ยิ่งตัวใหญ่
จะตายไอ้เหี้ย
ๆเข้าไม่เข้าวะ
กูเข้าไปแล้วรอบหนึ่งเว้ยมันจะตายไอ้สัตว์ไม่ไหว
ไอ้ปามันทำเหี้ยอะไรของมันวะ
เมื่อเอ้าทำไมกูได้เล่นตัวเนี้ย
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนจะตายห่าแล้วเพราะไอ้ปามันนรกอะ
เออ เออเหี้ยป่าไปสัตว์
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยทิ้งเกมไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยเลย
ก็ บอกว่ากูก็บอกกูบอกว่าเดี๋ยวมา
ไม่มีใครได้ยินนะ
เอ้า
ไม่มีใครได้ยินเลยเพื่อน
เอาเอาทำไมกูหลุดอ่ะ Player disconnected เฉยเอ้า
โอ้ยตายเลย
เดี๋ยวมึงก็เข้า
ไม่มีใครได้ยินกูจริงดิที่กูบอกอ่ะ
ไม่มีนะเมื่อกี้นะจำได้แล้วกูต้องซื้ออะไรบ้างกูลืมแล้วว่าต้อง
Overtime.
ซื้ออะไรเมื่อกี้นะ
Double kill.
เฮ้ยกูฆ่าหนึ่งตายหนึ่งนี่ว่าเจ๋งว่ะมีมีใครด่าด่ากูบ้างวะมีปะยืนเลยเพื่อนเร็ว
หลังหลังหลัง
ตาย
ปาระเบิดตันอยู่
โดนแดกไอ้ไผ่กูโดนแดกอุ้ยสวย
I am but one.
สวยเพื่อน
Excellent work.
ไล่แค่นี้เหรอพวกมันอ่ะไอ้เหี้ยนี่กูไม่ต้องกลับมาก็ชนะเนี่ย
The payload.
โอ้โหบอมคิงล้วนๆบอมคิงจะเบสนะกูบอกเลย
เออใช่บอลเกมร้อนๆอ่ะ
I feel my hunger return.
ไปเร็วเร็วเร็ว ตะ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 
ไอ้ที่นั่นทำที่อะไรอ่ะ
ขึ้นไปไม่ได้ว่ะไอไอโอมันวางอะไรเงี้ยขึ้นไปไม่ได้มันผลักออก
โง่ไอ้เหี้ยคิดว่าหล่อเท่มากไหมโมจุ
Who dares challenge me? Immobilized.
ร้องหนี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 อีดอกทองช้างหมด
มันตีได้นะแต่ว่าหาที่จะตีดีๆว่ะ
โอ้ปลาติด
I feel my hunger return.
อุ้ย
เฮ้ย
I'm trapped.
ไอ้เหี้ยเจนอนเจนอนเมื่อกี้ไม่ซื่อมันเลยนะสิ เฮ้ยมังกรมาหนีไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูฆ่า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 
เชี่ยมังก รเฮ้ยกูกินมังกรได้ด้วยเมื่อกี้นะถ้ากูกดอ่ะ
ตาย กินพ่อมึงอะกูฆ่ามันตาย
เหรอ
My hunger grows
ไม่ถ้ากูจะกินเมื่อกี้นะถ้ากูจะกดอ่ะ
ever greater.
กูเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
กูตายเลย เออกินได้แล้ว
ที่มันแปลงร่างก็กินได้เหรอ
แต่มัน อืมแต่มันลากจริงไม่ตายไง มึงกินได้แค่ร่างมังกร
You have my gratitude, human.
เพื่อนกูมันตื้อตื้อตื้อแล้วเพื่อนรอรอรอเข้าเลยปะ
กูจะตายแล้วกูเข้าไปอยู่เนี่ยอ้า
เอาดิเอาดิ ต้องเอาพวกนู้นก่อนไอ้ไอ้โชคเอาพวกนู้นก่อน
เออมาแล้ว
สวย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 ไปไปสวยสวย
กูลืมกูลืมกูลืมไม่อะเพิ่งกลับมาเล่น
สวยไอ้น้องซักเกมหมดเลย
สวยสวย ดันเลยดันเลยดันเลย
ชนะแล้ว อุ้ยอีที่นี่ ยางโกแลต
My hunger return.
Thirty seconds remaining.
สวยตาย
Fond of sharing.
เกือบตาย
เฮ้ยกูแดกจอมบกอะกูแดกพวกเดียวกันไม่ได้ว่ะเพื่อน
อันติแม่หมูอันติใส่แม่เหรอฮะพลังคือเต่าให้โคตรพ่อมึงเหรอไอ้
Fifteen seconds remaining.
อะไรไอ้ปัญญาอ่อนอ้ากูฆ่าในตอนหยุดเวลาด้วยโคตรเก่ง
ควาย
อืมกูโหดสุดเลย
ใช่
อืม
ไอ้เหี้ยแต่ damage กูแปดร้อยห้าสิบไอ้เหี้ยเข้ายังกแลตสามร้อยแม่โคตรลดจัด
เออ
คือมันก็ถึกแล้วมันจะลด damage ทำไมวะ
ไม่ก็ซื้อของลด damage เนี่ย
แม่งเหี้ยด้วยนะเว้ย
ไม่ไม่เกี่ยวเว้ย
Spawning in fifteen seconds.
ขนาด โมจิยังเสกโมจิเสกมันเป็นขนมไม่ได้ไอ้เหี้ย
เสกไม่เป็นเหรอ
เกิน มันแรงด้วย เออเสกแล้วมันไม่เป็นขนมมันแรงด้วยนะไอ้
อืม
Five,
มึงคิดว่ามันเบามันแรงนะเว้ย
four, three, two, one.
พิษมันเพอร์เซกอะ ไม่พิษมันเท่าไหร่
โม โมจิแม่งเสกได้ทุกตัวยกเว้นตัวไอ้เหี้ยเนี่ย
ตัวอะไรไอ้ยี่ตัวยืนพื้นตัวกูอะ
อย่างเหี้ย เออโมจิอ่ะมันเสกขนมได้ทุกตัวเลยเว้ย แต่ตัวเหี้ยนี่ไม่สามารถเสกได้ เพราะตัวมันหีก่อยไง หีก่อยหีน้ำก่อยอ่ะไม่อร่อยอ่ะ
แม่งวิ่งโคตรเร็ว
อุ้ย ยากูแหละจะตาย
ตายตายตาย
Your assistance is unnecessary.
เอาระเบิดไป
ตายตายตาย
สวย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 
ยึดอยู่กูยึดอยู่กูยึดอยู่
ไอ้ด็อกซัดโง่ไอ้เหี้ย
แดกแม่ง
ไปแล้วมันไปแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไผ่ช่วยอยู่
ไอ้ไผ่แดกไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมมึงเริ่มลดเลย
I am not fond of sharing meals.
ตายไอ้เหี้ยยืนยุกกูอะกูเก่งกว่าไอ้สัสเพราะกูอะเป็นหนอนที่ถูกเลือก
Overtime.
Apex Predator. You have
โมจิตายโมจิตาย
ขนมอะไรกูแปลงร่างเป็นขนมไม่ได้กูเดินไม่ได้ไอ้สัส
เดี๋ยวเมื่อกี้เสกขนมใส่มึงเหรอ
<laughs> มาเสกไม่ใช่มันเสก
โคตร โคตรเจ๋งไอ้เหี้ย
หายสอง
กูเดินไม่ได้อะมันเลยเสกไม่ได้ หนึ่งกูจะกระโดดขึ้นไปไอ้เหี้ยมันติดไอโออ่ะ
เฮ้ย
มันจะเดินขึ้นมาถอยหลังมาปะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวเยี่ยงงง
นั่นอยู่นู่นอยู่นู่นข้างบนข้างบน
I feel my hunger.
ข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
เฮ้ยเฮ้ยโดนไรเฮ้ย
มาเหอะมังกรมังกรเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมังกรมังกรมังกร
เอาวันเอาวันมังกรอุ้ย
กูกูถึกอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่เพื่อนกูแทงอยู่
มังกรตายมังกรตายแล้ว
เหี้ย มังกรหายเลยของเมื่อกี้
หนีก่อนไอ้เหี้ยจะตายไอ้เหี้ยฮิวไม่ฮิวกูเลย
Lurks on the flank.
มันหลุดจากดูดยังไงวะเพื่อน
หลุดได้ด้วยการ stun stun เท่านั้น
ต้องต้อง ต้องมึงมึงต้องยิงหลอดเลือดสีขาวมันอ่ะให้หมดไอ้เหี้ยแล้วมันก็มันก็มันก็จะตัน
ต้องทำให้มัน stun ให้ได้
Those fools thought they could.
แต่ถ้าออกเกาะมากันตันได้ดินะ
ไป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 
ถ้ามันออกเกาะ damage มา
เอาระเบิดไป
โอ้ยมันดีกูเจ็บเหมือนกันเนี่ย ภัยภัย
แทงอยู่
I feel my hunger return.
โอ้โห โอ้ยกูถึกไม่พอว่ะไปนึงไปนึงขออีกทีก่อน
หนีก่อนไอ้เหี้ยจะตาย
โอ้ยกด กดอันดูข้อไหนมีทางให้ไหมมีทางอะไรวะ
มีทางให้ค่อยเดินใหม่อ่ะ
โดน โอ้โหกูยิงเข้าทีละเก้าพ่อมึงไอสัตว์
ใครเห็นกูไหมวะ ไปยัง
สวย
ดันรถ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 
Seconds remaining.
เวียยังก็แหละเข้าทีละเก้าพ่อมึงอะนั่น
Immobilized.
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเป็นนะครับ
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
Fifteen seconds remaining. Ten, nine, eight, seven, six, five,
โง่
เฮ้ยไอ้เหี้ยจีนอตเลเซอร์กูไม่เข้าเลย
one.
ช่วยอยู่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 
Your assistance is unnecessary.
มันคือตัวที่ถึกที่สุดในโลกอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยพญานาคลุงพลในสัตว์
Victory.
ชนะไปดิเออกูยังเป็นเบเบดอยู่เลยเอากูไปไหนนะ
อะไรสีเหลือง
<laughs> หมุน
แล้วโหดสุดเลย
พญานาคลุงพลในฮะ
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาอันนี้อันนี้ได้ยินกันนะเดี๋ยวกูมา
ได้ยินได้ยิน
กดต่อเลยปะ
กูต้องพ่อมึงเนี่ย
เออ